ตามที่เราตกลงกันไว้นะคุณเซฟ หรือจะให้เรียกอีกชื่อหนึ่งดี ไม่น่าดีเท่าไหร่
แหมเก็บไว้เถอะชื่อนั้นน่ะ
ก็
คัน
ถ้าหากว่าไม่ทำตามก็แกก็น่าจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แต่รู้สึกว่าแอบคันปากนะอยากพูด
อืม
หืม พี่ตียูโตะทำไม
เสียงเกมมันดังน่ะ
อ๋อ แต่เขาแค่กินนม
ตีกันเองซะแล้ว
ก็ยังดีกว่าฟังอืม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  ก็ยังดีกว่าฝั่งนั้นเลยแล้วกันที่ หักหลังกันเอง
หืม
อุ๊ยอุ๊ยไม่พูดไม่พูดไม่พูด
เต๊ะกันหมายถึงอะไรกันนะ
ไม่รู้ไม่บอก
แหมแสนรู้จริง
พอดีเป็นหมาแสนรู้น่ะ เชื่องด้วย ฟังเจ้าของ แล้วก็ขี้เสือกด้วย อืม ว่าแต่ ไม่ไปไหนแล้วเหรอ เห็นตอนแรกบอกมีธุระนี่
ๆก็เรื่องธุระแล้วนิดหน่อย
ฮะ
มีอะไรอีกไหมล่ะ
ไม่ได้ยิน เจ้าว่าอะไรนะ
มีอะไรอีกไหมล่ะ
พี่มีอะไรจะเสริมไหมอะเพราะว่า ก็อย่างที่ว่าไปแหละเนาะว่าถ้าเจ้า ไม่รักษาสัญญาก็คงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เข้าใจเนาะ ก็ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอให้โชคดีแล้วก็รักษาตัวดีๆล่ะ
จะนอมเราไปแล้วกันนะ
ยูโตะอยากกินนมอีกปะ เดี๋ยวเอาให้
เฮ้วิญญาณอยู่ไหมน่ะ
เออฮะ ว่าไงท่านพี่ ท่านพี่กำลังรบกวนการนอนของข้าอยู่นะ
พี่เองตอนไหนอ่ะช่างมันเปล่าแค่ไป
อืม
รู้ข่าวอะไรมาเฉยๆนะ คิดว่าต้องบอก
ข่าวอะไรล่ะ
โลกใบนี้มีเผ่ามนุษย์ด้วยล่ะ
อืมมนุษย์ที่ไม่มีพลังอะนะ
ใช่ที่ข้าหมายถึงก็นั่นแหละ ไม่มีพลังแต่ว่าเลือดพิเศษซะงั้น
แล้ว แล้วท่านไปรู้มาได้ยังไงแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าก็ค่อนข้างอยู่ใกล้ตัวนะ แล้วก็เจอไอ้นี่ด้วย เผ่าลูกผสมน่ะ เหมือนว่า เผ่าลูกผสมจะปกป้องมนุษย์อยู่มั้ง ถือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละ
ชักอยากเห็นสีหน้าไอ้พวกนั้นตอนรู้ข่าวนี้จัง ตอนนี้กะว่า
น่าสน
เริ่มแผนได้แล้ว
อ่าท่านพี่ว่าไงก็ว่างั้นแหละ
แล้วจะว่าไปไอ้พวกนั้นไปไหนแล้วหรือว่า ทำธุระตัวเอง
พวกไหนล่ะ
เอ่อ ตาแก่กับ ต้องเรียกมันว่ายังไงนะไออีกคนนึงน่ะที่ใส่หน้ากาก
ตาแก่กับใส่หน้ากากเหรอ อืม ไม่รู้สิพอดีข้านอนข้ามา2 วันแล้วนะ
มันก็เป็นเจ้าจริงๆไม่เป็นไร ระดับพวกนั้นไม่น่าตายทำอะไรอยู่มั้ง
ช่างมาเถอะแล้วท่านพี่มีอะไรอีกหรือเปล่าล่ะ
ไม่แล้วล่ะก็ เดี๋ยวคงต้องคุยกันอีกทีตอนประชุมครั้งหน้าล่ะมั้ง
อ๋องั้น ราตรีสวัสดิ์
อืม ราตรีสวัสดิ์